อาร์ติซานไอศครีมส่งเข้าประกวดค่ะ
เชิญเลือกซองคำถามครับ คำถามมีอยู่ว่า คุณคิดว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกขณะนี้ มีด้านดีอะไรบ้าง นะครับ พร้อมไหมครับ ตอบเลยครับ
ค่ะ สำหรับตัวหวานนะคะโควิด สิบเก้า ถามว่ามีด้านดีด้านไหนบ้าง แน่นอนค่ะสิ่งที่ตามมาด้านร้ายก็คือชีวิตของผู้คนนะคะที่ต้องสูญเสียไป แต่ในด้านดีนั้น โดยเฉพาะตัวหวานเอง หวานมองว่าหวานรู้จักที่จะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น และทุกๆคนรู้จักที่จะปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ และต่อไปนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือโรคภัยที่มากมายแค่ไหน เราทุกคนทั้งประเทศจะผ่านมันไปได้ค่ะ สุดท้ายนี้น้องหวานเป็นห่วงทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตแบบ New Normal ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ต่อไปหมายเลขสี่เชิญเลยครับ
ค่ะหมายเลขสี่ค่ะ นาง